สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาดูอันนี้ของคุณยายนะคะ ขออภัยนะคะที่มีเสียงรถรบกวนนะคะ โอ้สวยมาก คุณยายดูแลมาหลายปีมากเลยค่ะ ทุกคนคนอันนี้ยายก็ไปหามาเป็นล้างอะไรแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ไปหาซื้อมาก็เลยได้มาเป็นแบบพืชผักอะไรสวยงามว่านหางจระเข้ก็ปลูกเยอะมากเลยค่ะ สวยมาก ด้านในก็ยังมีอีกนะคะ หลังบ้านไม่มีแล้วนะ แต่ถ้าหลังบ้านแบบบ้านสุดเลยก็มีนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ โหตะขาบแมงมุม งูแมงสาบมดอะไรเยอะเลยค่ะ โหสวยมากเลยค่ะทุกคน ใช้ปุ๋ยดำนะคะ อันนี้นะคะใช้ปุ๋ยดำดูสิคะโหขึ้นแล้วค่ะ นี่ปุ๋ยดำนะคะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ วันหลังอยากให้ อยากให้มาดูอะไรของคุณยายก็สามารถเม้นบอกได้นะคะ